สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับพี่ภาอีกนะคะ มาคุยมาพูดคุยกับพี่ภาอีกนะคะตาม ตามเคยนะคะตามเคย มาเล่าเรื่อง ชีวิตของพี่ภาแล้วก็ ความเป็น เป็นมาของพี่ภานะคะพี่เมื่อเมื่อวาน เมื่อ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะพี่ภาก็เล่าถึง ถึงตอนที่ว่าลูกพี่ภาไม่สบายนะคะนั่นก็คือความทุกข์ของของพ่อแม่ทุกคนนะคะที่ เวลาลูกไม่สบายเนี่ยเราเราต้องเจออะไรมามั่งแล้วก็พยายามที่จะอยู่ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกของเรากลับมาจะเป็นหมอจะเป็นคุณหมอ ปัจจุบันจะเป็น พระจะเป็นหมอผี นะคะพี่ภาเอาทุกอย่างเลยนะคะเพื่อจะให้ลูก เพื่อจะให้ลูกของเรานะคะ กลับมาเป็นปกติแล้ว วันที่เราคอยของพี่ภาก็มาถึงนะคะ ก็ ลูกของพี่ภาก็ น้องเจมก็ดีขึ้นนะคะก็ นั่นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่ภาไปนะคะพี่ภาขอพี่ภานั่งขยับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาพี่ภานั่งทำนะคะพี่ภาก็ได้ ชาร์จชาร์จแบตของพี่ภาไปด้วยนะคะ อ่า เพราะว่าพี่ภาเพิ่งไลฟ์สดเพิ่งเพิ่งจะลงนะคะก็เลยอยากจะมาเล่า ให้เพื่อนๆฟังสักนิดนึงก่อนที่จะไป ช่วยน้องสาว น้องๆพี่ๆน้องๆคนอื่นนะคะ เพื่อนๆคะพี่ภาเล่าถึงตอนที่ว่าน้องเจมส์ ไม่สบายนะคะแล้วก็พี่ภาต้องเจออะไรมาบ้างนะคะ คือมันเป็นโรคอะไรที่เราไม่สามารถจะรู้ได้แต่น้องไม่สบายจริงๆแล้วก็มีอาการแปลกๆก็จริงยังมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่ภาไปพักโรงแรมนะคะคือแกจะ คือแกจะเกาพี่สาวพี่ภาก็ไปด้วยนะคะแกจะเกาพี่ภากับสามีนะคะพี่ภาแกจะเกาช่วงนี้นะคะเต็มไปหมดเลยแดงไปหมดเลยนะคะตามตามคอพี่ภาเนี่ยคือตรงไหนที่แกเกาได้แกก็จะเกานะคะ จิกแล้วก็เกา เสร็จแล้วที่ที่หน้าแฟนพี่ภาก็ เต็มเลยนะคะทีนี้แล้วแกเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาแกนอนได้พี่สาวก็บอกว่าออกไปออกไปนั่งดื่ม สักหน่อยไป พวกเธอสองคนเครียดมาเยอะแล้วพี่สาวพี่ภาบอกเดี๋ยวพี่นอนเฝ้าให้ พี่สาวพี่ภานอนเฝ้านะคะพี่ภากับแฟนก็ไปนั่งไปนั่งตรงบาร์เบียร์นะคะไปนั่งดื่มคือแฟนพี่ภาเนี่ยเขาชอบดื่มเบียร์นะคะ เราก็ไปถึงก็ไปนั่งไปถึงสองคนก็เดินเข้าไปในร้านนะคะ ไปก็เบียร์พี่สามีก็สั่งเบียร์ขวดหนึ่งพี่ภาก็สั่งเบียร์ขวดหนึ่งเสร็จแล้ว พี่ภาก็คือนั่งผู้หญิงน้องๆในนั้นเขาก็สังเกตเห็นพวกเราเป็นแผลเต็มตัวเขาคิดว่าพวกเราอะตีกันมานะคะ ตีกันมาแฟนพี่ภาก็ แต่เราก็ไม่ได้คุยไม่ได้อธิบายอะไรให้ใครฟังก่อนนะคะ เราก็ยืนคุยกันนะคะ ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พูดเป็นภาษาอังกฤษน้องเขาคงฟังไม่ออกนะคะ เอ่อทีนี้ เอ่อเขาก็มองมองพวกเรานะคะ ทีนี้ เราก็คุยกันเรื่องลูกนี่แหละค่ะ คือเครียดจนจนเหมือนกับโลก เราตัดโลกตรงอื่น ดื่มกึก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 นะคะ แฟนก็ดื่ม พี่ภาก็ดื่มนะคะ ดื่ม รีบอะค่ะ รีบเหมือนทำอะไรรีบไปหมด นะคะ เสร็จแล้วก็สั่งมาอีกสามขวดในรอบเดียวกันคนละสามขวดนะคะ ทีนี้เขาเห็นจะว่าพวกเราตีกันมาทำไมเราแฟนก็ยืนเอามือโอบ โอบไหล่แล้วก็แล้วก็มือน่ะจะลูบเราอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะคะเขาก็เอ๊ะ บอกพี่ หน้าอกพี่ไปโดนอะไรมา พี่ภาก็ใส่เสื้อมันใส่เสื้อสายเดี่ยวนะคะ แบบมันร้อนนะคะ บ้านเราพอเราไปไม่ชินแล้วมันร้อน พี่ภาน่ะแทบจะถอดผ้าเดินเลยละค่ะเพื่อนๆก็คงจะไม่ดีสำหรับทุกคนนะคะ <laughs> คงจะบวชกันไปเยอะเลยล่ะค่ะถ้าพี่ภาถอดผ้าเดิน <laughs> ทีนี้ ก็เลยบอกอ่าแล้วก็เห็น แล้วก็มานึกอ๋อมีหน้าคนทั้งบาร์หันมามองเรา อ๋อ เพราะว่าแผลที่ที่แฟนนะคะ ที่ที่ตาม ตามหน้าแกนะคะ ตามหน้าแกก็มีไปหมดนะคะ ลูกลูกจิกแกนะคะ ก็เลยบอกว่าอ๋อ ลูกก็เลยว่างี้ก็ก็เลยหัวเราะกันเขาคงคิดว่าเราตีกันมา แล้วก็แล้วก็มายืนคุยกันกำลังปรับความเข้าใจกัน อาหารเช้าของพี่ภากับกับโยเกิร์ต โยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ มากินยั่วเพื่อนๆอีกแล้วเนาะ ตอนนี้สตรอเบอรี่ถูกมากค่ะ ถูกยิ่งกว่าแทบจะเดินผ่านแทบจะโยนให้เราฟรีอะ พี่ภาเลยไม่ยอมปลูกเยอะ มันรกค่ะมันรกเราต้องดูแลแล้วก็ มันจะมีไอ้พวกตัวสล็อกตัวอะไรเยอะพี่ภาก็เลยแบบเก็บมาก็ลูกๆก็ไม่ค่อยทานมีแต่พี่ภา อ่า <coughs> ก็ให้มันกินครึ่งหนึ่งเราก็กินครึ่งหนึ่ง นะคะเนี่ยกินแล้วก็ ขอโทษนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วก็ พี่ภาก็จะเล่าถึง ก็ไปเที่ยวแล้วแล้วน้องเขาตื่นมากลางดึกนะคะ ตื่นมาตื่นมาตอนที่พี่ภาไปดื่มได้คนละสามขวด พี่สาวก็โทรมา แกก็เสียงกระซิบกระซาบนะมึงกลับมาเร็ว มึงกลับมาเร็วๆเข้า ลูกมึงตื่นแล้ว แต่แต่น้องเจมไม่ได้มา ไอ้โคหน้ามันมา ทีนี้ พอสักแป๊บหนึ่งโอ้หรือว่าหรือว่าจะเป็นน้องเจมมา มันมันถามหาว่าแม่ไปไหน <laughs> แสดง รีบกลับมานะคะ รีบกลับมาก็คือโคน่านั่นเองนะคะเขากลับมา ลุกขึ้นมามืดๆนะคะ พี่สาวแกนอนเฝ้าอยู่แกกลัว แกก็หลบเป็นนั่งอยู่มุมห้องหนึ่งนะคะ มุมมุมในห้องเดียวโรงแรมนะคะ เพราะว่าพอแกตื่นขึ้นมานั่งบนเตียงแกก็คางเลยอืมอืมอย่างนี้เลยนะคะ พี่สาวก็ <coughs> แล้วก็เขาพูดภาษาอังกฤษก็คุยกันไม่รู้เรื่อง พี่สาวก็บอกกูกลัวมากเลยมึงมาเร็วๆมึงมาเร็วๆมึงเปิดประตูเข้ามาเลยกูไม่กล้าขยับว่าอย่างนี้แกกลัวลูกชายพี่ภามากเลยค่ะ พอพี่ภาเข้าไปแกก็กรี๊ดนะคะ พนักงานโรงแรมก็มานะคะพี่ภาก็เกรงใจคน ข้างห้องเขาจะตื่นนะคะเพราะมันดึกแล้วพี่ภาก็อุ้มลูกลงมาข้างล่างเขาก็ถามพี่เป็นไรลูกเป็นไร ก็เราก็ต้องบอกให้เขารู้นะคะ บอกว่าลูกไม่สบาย บอกโอเคมึงอยากจะกลับนักเหรอพี่ภาว่างี้เดี๋ยวจะจับไปโยนลงทะเลเลย <laughs> พี่ภาก็ด้วยความโมโหลูกนะคะโมโหว่าเออแกเป็นอย่างนี้นะคะร้องทำไมแล้วใครเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ทุกคนก็พยายามเอาไอติมไหมเอาอะไรไหมเขาก็พนักงานก็ดีนะคะพี่ภาก็พี่ภากับแฟนก็เลยหอบลูกเดินไปไปนั่งอยู่ชายทะเล ไปนั่งกอดลูกเอาไว้ <coughs> แกคงเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัวแกหมดแล้วค่ะแกดิ้นพอแกเป็นอ่ะแกดิ้นถ้ามือจับไม่ได้เนี่ยหัวโขกเอาก็ยังเอานะคะทุกคนเป็นขนาดนั้นเลยนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วพอไปเจอพระที่บ้านแล้วน้องหายค่ะน้องหายจากนั่นเลยนะคะคือเบาลงมาเลยนะคะจะมีจะมีพยายามมาพี่ภาก็สวดใหญ่เลยค่ะสวดนะโมตัสสะใหญ่เลยนะคะแล้วก็เอาขวดนมลูกเนี่ยจะให้ลูกทานเนี่ยพี่ภาก็สวดใหญ่เลยค่ะตามที่พระท่านบอกนะคะจะอาบน้ำให้พี่ภาก็สวดอีก ตอนนี้พอพอยื่นนมพอยื่นนมให้น้องเจมส์นะคะ อ่าคืออาการแกก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากเรากลับมาจาก holiday นะคะ เอ่อดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆพอเอาขวดนมให้น้องเจมส์เขาก็จะคว้าขวดนมมาได้เขาก็จะทำอย่างนี้นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ <laughs> พี่ภาน่ะเป็นเอามากเลยนะคะเพื่อนๆ พอได้ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอุ้ย เอาทุกวันเอาน้ำให้ลูกดื่มก็ยกขึ้นหัวก่อนเอานมให้ลูกก็ยกขึ้นหัวก่อน นะคะ อาบน้ำให้ลูกเสร็จทาแป้งให้ลูกก็สวดมนต์สวดมนต์ ทำดูนะคะเพื่อนๆเอาเอาพุทธคุณเข้าว่าสวดเจิมหัวเป่าหัวกระหม่อม พูดในหูให้ลูกฟังนะคะเป่าให้มันออกไป <laughs> เป่าให้สิ่งชั่วร้ายออกไปนะคะลูก ลูกพี่ภาก็ดีวันดีคืนพี่ภาก็โอ้ร้านอาหารก็ได้กลับมาทำร้านอาหารเต็มที่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เริ่มมีพนักงานเยอะ คนมากินก็เยอะนะคะ แล้วก็มีมาทั้งคนดีคนไม่ดีนะคะ แล้วก็พี่ภาก็มีคนมาชอบ เป็นคนแคระนะคะ เป็นคนตัวเล็ก เป็นร่างเล็กนะคะ เราก็ไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไรหรอกค่ะ แต่แกก็ เราก็พยายามจะพูดบอกเออเธอเป็นน้องนะอะไรนะ แฟนพี่ภาก็ไม่หึง เพราะว่าดูสภาพแล้วมันก็ คือน้องพี่ภากับแกนะมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ พี่ภาก็รู้ว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งแฟนพี่ภาก็รู้ว่าพี่ภาน่ะ เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ แกจะไว้ใจพี่ภามาก ถ้าไม่ไว้ใจกันอยู่กันไม่ได้นะคะ ทีนี้ ผู้ชายคนนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้วก็บอกว่าฉันคิดว่าผัวเธอน่ะต้องไปมีอีกครอบครัวหนึ่งเขาไปต่างประเทศบ่อยเหลือเกิน ตอนนั้นแฟนพี่ภาไปต่างประเทศบางทีสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เนี้ยค่ะทำงานต่างประเทศ นะคะ <coughs> เวลาแกไปทำงานต่างประเทศ ลุงกับแม่แฟนก็จะมานั่งอยู่เป็นเพื่อนเด็กๆนะคะ ตอนที่พี่ภาเปิดร้านนะคะ เอ่อเสร็จแล้วก็ คนนี้ก็หนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ ทุกคน คือพี่ภาไปไหน ทีนี้เริ่มจะตามแล้ว ทีนี้เอ้ยมันเริ่มไม่ปกติแล้วก็เลยบอกแก แล้วขนาดพี่ภากลับไปบ้านไป holiday นะคะ แกก็ตามไปนะคะ ตามไปทีหลัง เหมือนกับแกเป็นผัวเราอีกคนนึงเลยอะ แล้วทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทำคือเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆเราคนไหนหรือว่าใครมาคุยกับเราเนี่ยแกจะแกจะบอกเขาไม่ดีหมดเนี่ย แต่แกแกไม่ไปสู้รบตบมือใครหรอกเพราะว่า แกเป็นตัวเป็นคนตัวเล็ก ตัวเล็กพุงป่อง พุงป่อง สายตาสั้น ศีรษะแกเหมือนจะเบี้ยวๆไปข้างหนึ่งนะคะ แกเหมือนคนแกแกไม่ปกติ คุณพ่อแกเป็นคุณหมอนะคะ เป็นคุณหมอผ่าตัดนะคะ ทีนี้แกก็เริ่ม พี่ภาก็เริ่มจะไม่ค่อยคุยกับแกไม่เคยไม่ไม่ทักทายกับแกเหมือนก่อน พอเข้ามาในร้าน เรายกมือไหว้ทักทายนะคะ เหมือนกับแขกทั่วไปนะคะ แกไม่ต้องการอย่างนั้นแล้วแกอยากจะมาหอมแก้มแล้ว พี่ภาก็ ก็เริ่มห่างแกห่างแก ทีนี้เสร็จแล้ว <coughs> วันหลังมามันตรงกับวันวาเลนไทน์แกซื้อดอกไม้มาให้พี่ภาเยอะแยะเลยนะคะ สามี สามีพี่ภาก็ซื้อมาแค่ช่อเดียวนะคะ แล้วคุณ คุณหนุ่มน้อยนี่ก็ซื้อมาเต็มร้านเลยละค่ะ พี่ภาก็เลยเฮ้ยมันไม่ปกติแล้ว มันไม่ปกติแล้วพี่ภาก็เริ่มถอยออกถอยออก เสร็จแล้วแกบอกว่า พี่ภาก็มีโทรศัพท์มาขู่ กลางวันเวลาที่พี่ภาจะพักผ่อนแกก็มาเคาะห้อง ซื้อของมาฝากเด็กๆ ทั้งที่สามีเราก็มี เสร็จแล้วพี่ภาก็ไม่ยอมไม่ยอมออกไม่ไม่ยอมคุยกับแกละห่างกับแกทุกอย่างแล้วบอกแกอย่ามาอย่างนี้มันไม่ดี ผู้ชายเข้ามาที่ห้อง นะคะ ข้างบ้านก็บอกฉันเห็นลิตาแมนมาบ้านเธอนะผู้ชายตัวเล็กๆอะมาบ้านเธอมายืนรออยู่จริงๆพี่ภาอยู่ข้างในแต่พี่ภาไม่ยอมเปิดประตู ก็จะเอาดอกไม้มาวางไว้หน้าบ้าน น้ำหอม เหมือนหนุ่มจีบสาวนะคะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาอยู่บ้านถ้าเกิดแฟนพี่ภาอยู่พี่ภาก็จะเปิดประตูให้แกเข้ามานะคะแกก็ไม่ทักกับแฟนพี่ภาหรอกแกก็จะมานั่งจ้องพี่ภาอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมมีเสน่ห์แรงนะเนี่ยเสน่ห์แรงนะคุยได้ใช่ไหมคะขอคุยหน่อยเถอะค่ะ <coughs> ทีนี้ พอพี่ภาห่างออกมาแล้วไม่คุยกับแกเพื่อนๆรู้ไหมคะ รถพี่ภาโดนโดนเอามีดจิ้มยางสี่ล้อเลยนะคะ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดคืนหลังมาจิ้มอีก พี่ภาน่ะเครียดมากเลยนะคะเครียดมากแทบเป็นแทบตายเลยนะคะเพื่อนๆ ใครมาเกลียดมาชังอะไรเราลักหนารถก็โดนขโมยไปรอบหนึ่งแต่ไปตามได้คืนเอาไปจอดทิ้งไว้ไกลเลยนะคะ บังเอิญแล้วเกินพี่แฟนเขาไปทำงาน เขาไปเจอ แล้วเรา รถคนไทยอะเนาะจะมีหมอนวางข้างหลังหมอนหมอนกลมๆอะค่ะวางข้างหลังแกบอกมองเห็น แต่ของในรถก็อยู่ครบนะคะ แต่น้ำมันหมด มันคงไม่กล้าเอาไปหรือว่ามันยังไงไม่ไม่รู้แต่เราก็ไปเอารถเรามาคืน เสร็จแล้วเราก็ ทีนี้แฟนก็ติดให้ลูกน้องมาติดกล้องวงจรปิด เพื่อนๆค่ะรู้ไหมคะว่าใคร ก็ไอตัวเล็กนั่นแหละค่ะ มาถึงก็จิ้มเลยค่ะไม่ฟังอีล่าค่าอีโรมแล้วจิ้ม จิ้ม เขาถามว่าจำได้ไหมเราก็ไม่เห็นส่วนหัวมันนะคะโอ้โหเห็นรองเท้าเฉยๆก็จำได้นะคะ ตำรวจไปที่บ้านเลยค่ะได้เสื้อผ้าชุดที่เขาใส่หมดเลยนะคะได้มีดด้วย มันนั่งแท็กซี่มันลงทุนมากเลยนะคะมันนั่งแท็กซี่มาจิ้ม จิ้มล้อพี่ฟ้าพี่ภานะ ก็จับมันจับมันไป ไปขึ้นศาลนะคะไปขึ้นศาลพี่ภาก็ถาม เธอทำกับฉันทำไม นะคะ เธอทำกับฉันทำไม มันก็บอกก็เธอไม่เคยเห็นความดีของฉันเลย นี่นะคะคนโรคจิต ขนาดอย่างพี่ภานี่นะคือเจอเขาเรียก stalker ใช่ไหมคะอย่างนี้ <coughs> มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะคะ เสร็จแล้วพี่ภาก็มาอยู่อยู่ได้มาสักพักหนึ่ง ก็พากันคิดแล้วล่ะค่ะ เพราะแฟนพี่ภาก็เริ่มคุยแล้วนะคะ หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นพี่แฟนพี่ภาก็บอกว่าเราคงจะไม่ไหวแล้ว เราคงจะต้องปิด เพราะว่าสู้กับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่มันเกิดขึ้นรอบๆ ฉันอยากจะไปมีครอบครัวที่อยู่ที่อยู่เงียบๆอยู่ปกติ คือไม่ต้องมีคนโน้นคนนี้เข้ามากับเราคืออยู่มีเธอมีฉัน มีมีพวกเราก็เลยพากันดูบ้านแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ดูบ้านแล้วก็ประกาศขายประกาศขายร้านอาหารนะคะ ประกาศขายร้านอาหารเพื่อนๆเชื่อไหมคะอะไรเกิดขึ้น ร้านอาหารพี่ภาโดนรำไลค่ะรำไลนี่หมายความว่าขับรถเข้าไปในร้านเลย พี่ภาพี่ภาคิดว่าเออมันมันตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีนะคะ ตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี ขับรถเข้ามาในร้านเลยค่ะ พี่ภาเห็นรถด้วย คิดว่าเขาจะมาเอามาปล้นมาอะไรไม่ละค่ะ มาชนแล้วก็ไป แล้วก่อนที่ก่อนที่มันเหมือนกับอะไรบังเอิญมากเลยนะทุกคน เราก็จะขายร้านนะคะ แล้วก็ insurance insurance ของเราอ่ะ มันใกล้จะหมดสิ้นเดือนกุมภาพันธ์มันก็จะหมดใช่ไหมคะ แฟนก็เลยไปขึ้นไปไปเอา insurance กับอีกเจ้าหนึ่งนะคะ อีกเจ้าหนึ่งเดือนก่อนหน้าคือคือแฟนเนี่ยจะเป็นคนรอบคอบคือไม่ให้ insurance ของเราเนี่ยขาด เราก็ไปเอา insurance ของอีก อีกเจ้าหนึ่งสำรองเอ่อเอาไว้จะเจ้าใหม่เพราะว่าเจ้าเก่านี่แทนที่มันจะถูกไปถูกไปนะคะเพื่อนๆมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆเราก็เราก็ไปเราก็ไปเช็คหาว่าอันไหนมันถูกแฟนก็เลยไปได้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ยังไม่หมด แล้วเราได้ insurance อันใหม่อีกอันหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพอมีเรื่องเราก็โดนสอบใช่ไหมคะโดนสอบว่าเออทำไมเหมือนเรารู้เรื่องว่าเราจะเราจะเออเราเราถึงมี insurance สองอันอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็สอบเราก็เคลียร์นะคะ เราก็เคลียร์ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราในความโชคร้ายนะคะ นั่นแหละค่ะพี่ภาเจอมาเจอกับเจอกับบักบักเตี้ยเนี่ยบักเตี้ยมันหนักกว่าไอ้เตี้ยที่ไอ้ไอ้ที่บ้านเราอีกนะคะนี่บักเตี้ยเนี่ยมันร้ายมากนะคะ มันเล่นพี่ภาทุกวิถีทางเลยนะคะ แล้วเขาก็จับมันได้อีกนะคะ มันก็บอกว่ามันไม่มีเงิน เพราะพ่อแม่มันไม่ให้เงินมันใช้ มันไม่มีงาน จริง ๆ มันมีร้านถ่ายรูปนะคะ ร้านถ่ายรูปมันยิ่งน่ากลัวกว่ากว่าที่คุณคิดอีกนะคะตำรวจไปนะคะ เจอรูปพี่ภาน่ะ เต็มเต็มห้องมาเลยนะคะ เต็มเต็มไอห้องถ่ายรูปมันน่ะ รูปพี่ภา รูปลูกพี่ภา แล้วก็เต็มเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพื่อนๆ พอไปเห็นแล้วขนลุกเลยก็บอกคุณต้องมาดูอะไรนี่ พี่ภาก็ต้องไปยืนยันนะคะ รูปพี่ภาเต็มเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อแล้วแล้วพนักงานเขาน่ะบอกว่าพี่ภาน่ะเขาบอกพี่ภาว่าเป็นเป็นแฟนเขา เขาบอกพนักงานเขาน่ะค่ะ แล้วมันมันบอกว่ามันไม่มีเงินจ่าย เพราะว่าร้านมันก็จะ bankrupt อยู่แล้วมันว่าอย่างนี้นะคะ มันไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหายทั้งหมด รู้ไหมคะเขาเขาคิดมันวันเท่าไหร่เขาคิดมันวันละสอง สองปอนด์ห้าสิบกับค่าเสียหายที่มันทำให้พี่ภาน่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมด พี่ภาก็คิดนะกลุ้มใจมากเลยนะคะ เครียดมากเลยนะคะ แต่ insurance เขาจ่ายพี่ภานะคะ ทุกคนจ่ายแม้แต่แก้วแก้วใบหนึ่งเขาก็ให้พี่ภาจดลงไปนะคะ โต๊ะพี่ภาเสียไปตัวตัวเดียวนะคะเขาก็ให้พี่ภาใส่ทั้งหมดเลยนะคะเขาก็ช่วยพี่ภาเขาสงสาร เพราะว่าตำรวจก็วันวันที่ตำรวจมา ก่อนที่พี่ภาจะแจ้งความเรื่อง กลับไปหน่อยนึงนะคะ กลับไปตอนที่พี่ภาแจ้งความเรื่องเรื่องเขามาจิ้มล้อน่ะเขาก็โทรเข้ามา แล้วเขาก็ใส่ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้โทกที่ว่าเสียงแบบบัวเสียงใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ บอก ฉันรู้นะว่าเธออยู่ที่ไหน เธอทำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะตำรวจก็ได้ฟังด้วยนะคะ และตำรวจก็เล่าให้พวก insurance เนี่ยฟังเขียนให้ฟังว่าพี่ภาน่ะเจออะไรมามั่ง แล้วก็ที่ทำน่ะไม่ใช่เพราะพี่ภาทำเพื่อเอ่อทำทำลายร้านตัวเองเอ่อคือพี่ภาเนี่ย ที่ ที่โดนอ่ะโดนของจริงโดนโดนคนคนโรคจิตนะคะ ก็พี่ภาก็เลยได้ แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมคะ ตอนที่เรามากุ้มน่ะ ว่าเราต้องไม่ได้เงินกับมันแน่เลยร้านมันก็กำลังจะ bankrupt แม่มันเขาก็ไม่ให้ใช่ไหมคะเพราะจะไปเอากับแม่เขาก็ไม่ได้แต่เขารวยมากนะคะ บ้านเขารวยมาก น้องน้องเจนนี่ลูกสาวคนโตพี่ภาน่ะชอบเล่นมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ มันก็ซื้อให้สองคันเลยนะคะ แต่มันไม่ได้ซื้อให้เอามาไว้บ้านพี่ภา ซื้อให้สองคันเพื่อมันจะได้เล่นกับลูกเรา แล้วมันก็จะจัดงาน งานปาร์ตี้แล้วก็จะมาเชิญพวกเราตอนนั้นที่เรายังไม่รู้ว่ามันมันจะเป็น stroke นะคะ พี่ภานะก็จะไป ถ้าแฟนพี่ภาไม่ไปพี่ภาก็จะไป ก็มีเพื่อนคนไทยไปเยอะๆ แล้วมันก็จะทำตัวเหมือนพ่อของลูกเราเลยนะคะ เออแต่ส่วนมากพี่ภาก็จะมีสามีไปด้วยนะคะ ก็ คือแกก็ไม่ได้คิดอะไรอะ่ะ พอหลังๆมามาคิดทีหนึ่งโอ้ยจริงๆน่ากลัวมากเลยนะคะ คือพี่ภาเนี่ยเอ่ยปากอะไรมาพี่ภาได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าพี่ภาคุยกับเพื่อนๆว่าอุ้ยอยากได้โน่นอยากได้นี่อะไรเงี้ยเขาจะวิ่งหามาเลยนะคะ ใจถึงกว่าสามีอีกนะ นั่นแหละค่ะที่พี่ภาเจอมานะคะเพื่อนๆแล้วเสร็จแล้วตำรวจก็พี่ภาก็ได้ค่าจ้างมานะคะพอค่าจ้างมาปุ๊บพี่ภาก็ได้เงิน ได้เงินได้ อะไรมาจากเขาหมด สามีพี่ภาก็ เราก็มาซื้อมามามาซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งก่อนหลังนี้นะคะ มาซื้อบ้านหลังหนึ่งพี่ภาก็โอ้ทำไม ของมันอยู่เต็มเลยเขาไม่เก็บออกเหรอเขาบอกอ๋อเจ้าของเขาไปอยู่ต่างประเทศเขาเขาเขาไปด่วนเขาเลยไม่ไม่มีที่เก็บ เขาเขาให้รวมทั้งบ้านนี่เลย พี่ภาก็สงสัยนะคะแต่มันไม่รู้จะสงสัยใครอะไรที่ทิ้งได้พี่ภาก็ทิ้งก็จะโทรบอกให้เพื่อนคนไทยมาเอาไปนะคะเพื่อนเพราะว่าของพี่ภาก็เยอะมาจากที่ร้านแล้วนะคะพี่ภาก็ไม่มีที่เก็บพี่ภาก็จะให้เขาไปทีวีนะอยู่ตั้งสามสี่เครื่องนะคะ เพื่อนๆครับพี่ภามาอยู่ปีหนึ่งพี่ภาถึงรู้ มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยรู้เลยนะคะว่ามันมีเหตุการณ์อะไร เดินขึ้นบ้าน ปิดประตูเองพี่รู้ใช่ไหมว่าพี่ภาจะพูดถึงเรื่องอะไร เอ่อเวลาเราอยู่คนเดียวเราจะรู้สึกว่ามีคนมาชะเง้อมอง นะคะอ๋อแล้วลืมเล่าไปว่าพี่ภาขายร้านได้นะคะขายร้านได้สะดวกโยธีนะคะ พี่ภาขายได้ มาซื้อบ้านหลังนี้ มาอยู่สามปีพี่ภาอยู่ได้แค่สามปีนะคะเพื่อนๆพี่ภาอยู่ไม่ได้บอกแฟนฉันอยู่ไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้ แล้วพี่ภาก็เลยไปถามคนแก่ก็ถามข้างบ้านก็ดีนะคะพี่ภาก็เลยถามเขาฉันถามจริงบ้านนี้มันเกิดอะไรขึ้น แกก็เลยเล่าพี่ภาฟังผู้หญิงเจ้าของบ้านน่ะแกขี้เมา แกตาย แกตายอยู่ในห้องที่พี่ภาอยู่อะไรตายตายข้างเตียงนะคะ แล้วเพื่อนๆค่ะ ตายอยู่ตั้งสามวันคนถึงรู้ว่าแกตายเพราะว่าแกอยู่คนเดียวแกเมาจนเลี้ยงลูกไม่ได้ลูกมีสามคนเอาไปให้สถานที่เลี้ยงรับเลี้ยงเด็กเลี้ยง ที่พี่ภาเห็นที่พี่ภาได้ยินเสียงปิดประตูเปิดประตูเขายังอยู่จริงๆยังอยู่จนสัมผัสได้บางครั้งนอนดึกๆอยู่นะคะ เสียงคนเดินลงบันไดตึ๊บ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  พี่ภาก็เอ้าลูกลงไปทำไมดึกๆไม่มีใครทำกับข้าวอยู่ในครัวเสียงเดินอยู่ข้างบน เด็กๆก็วิ่งขึ้นไปดูไม่มีใครค่ะเพื่อนๆพี่ภาเจอจริงๆนะคะเจอ เจอแม้แต่เป็นกลางวันก็เจอกลางคืนก็เจอนะคะจนพี่ภาน่ะจะเป็นบ้าตายนะคะสามปีในเมืองนรกเลยล่ะ พี่ภานั่งอยู่ในบ้านน่ะเหมือนกับคนมาชะเง้ออยู่ข้างหลัง พาก็หันควบไปดูไม่มีใคร ทุกคนจะชินใช่ไหมคะว่าเวลาเรา เวลาเราเอ่อมีคนมองมีคนจ้องถ้าเรานั่งอ่านหนังสือหรือทำอะไรอยู่มีคนจ้องเราจะรู้เราจะมีเซนส์ว่ามีคนจ้องใช่ไหมคะ พี่ภาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็อยู่ไม่ได้ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จนั่งรอลูกหน้าโรงเรียนเลยตอนนั้นน้องนิกกี้ ตอนนั้นมีน้องนิกกี้แล้วนะคะ ที่ก่อนที่จะตัดสินใจขาย ขายร้านอาหารง่ายๆ ก็เพราะว่ามีลูกเพิ่มมาอีกคนหนึ่งคน number สามนะคะ number สามนะคะ คนที่สามไม่มีเวลาเลยละค่ะ พี่ภาน่ะทำงานทำงานจนคลอดนะคะ ทำกับข้าวทำเสร็จเสร็จเสร็จไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลคลอดนะคะ แล้วกลับมานะคะ ไม่ได้พักเลยนะคะทำต่ออีก ทำต่อไม่ได้ก็มาต้องมานั่งมองนะคะ ทุกคน เป็นยังไงคะ ใครเจอประสบการณ์อะไรอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ชีวิตของพี่ภาน่ะ เจอมาเยอะนะคะ พี่ภานึกได้เรื่องไหนพี่ภาก็จะหยิบยกมาเล่าให้ฟังไม่อยากให้มันตายไปกับตัวเองนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่า ได้สามีต่างชาติแล้วคุณจะเดินมาโดยกลีบกุหลาบทั้งหมดมันไม่ใช่นะคะ มันมีทั้งกลีบกุหลาบและไม่ใช่กลีบกุหลาบของพี่ภาก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เอ่อ แต่พี่ภาก็ยังยังดีใจที่สามีพี่ภาน่ะเขาดีกับพี่ภานะคะเขาเขามีเมตตากับพี่ภามากเลยนะคะ <coughs> เขาไม่เคยเอ่อไม่เคยคิดว่าเออฉันต้องทำงานส่งเงินให้แม่เธออะไรก็มีแต่แม่แกที่ดุไม่ให้แกไม่ให้พี่ภาไปส่งเสียทางบ้านนะคะ แต่ สามีพี่ภาแกเข้าใจค่ะว่าพี่ภาเป็นคนที่ว่าเลี้ยงเลี้ยงแม่เพราะพี่ภาจะพูดเสมอว่าลูกแปดคนอ่ะแม่ฉันอ่ะพ่อฉันไปมีเมียใหม่แม่ฉันยังไม่ทิ้งใครสักคนหนึ่ง พี่ภาก็จะขอเป็นคนเลี้ยงแม่จนวันสุดท้ายและพี่ภาก็ได้จับมือแม่จนวันสุดท้ายจริงๆนะคะทุกคน คลิปนี้พี่ภาขอฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ภาก็จะมาคุยมาเม้าท์มอยกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะได้สาระไม่ได้สาระบ้างนะคะให้พี่ภาพูดเถอะค่ะเพราะพี่ภา <coughs> อยากจะเอาประสบการณ์ของพี่ภานะคะมาแบ่ง ปันให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าพี่ภามาอยู่ ที่นี่นะคะเราต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองมากที่สุดแล้วใครที่จะคิด หนีบ้าน จากบ้านจากช่องมาเพื่ออนาคตเพื่อความรักนะคะพี่ภาตามมาเพื่อความรักนะคะความรักที่มีกับลูกไม่อยากให้ลูกกับคุณพ่อ ห่างกันจนเกินไปนะคะพี่ภาก็มานะคะ เอ่อมีทั้งมีทั้งครอบครัวของสามีที่เขารักเราก็มีไม่รักเราก็มีนะคะมันเราเราไม่สามารถจะไป บังคับให้ใครเขามารักเราทั้งหมดได้นะคะแต่ทุกคนจะเล่าในความจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ คนที่ <coughs> แม้แต่เพื่อนฝรั่งนะคะบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีนะคะพี่ภาก็มีอย่างนั้นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าประสบการณ์ ฝรั่งอิจฉากับไทยอิจฉาเป็นยังไง เดี๋ยวจะจะมาเล่าให้ฟังนะคะ พี่ภาก็มีมีเพื่อนรักกัน พี่ภาก็ เขาก็เป็นแม่ม่ายพี่ภาเอามาทำงาน ที่ร้านด้วย แต่เขาบอกทุกคนว่าเขาเป็นเจ้าของร้านพี่ภาน่ะเป็นคนงานของเขา <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่าเพื่อนๆฟังนะคะ คลิปนี้พี่ภาขอฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะฝาก พี่ภาขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะ กด subscribe ให้ช่องพี่ภาช่องสองด้วยนะคะ ช่องนิกกี้แม่ภานะคะเพื่อพี่ภามีอะไรจะได้ใช้ช่องนั้นสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าช่องนี้มีปัญหา แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ภากับช่อง น้องนิกกี้พี่ภาน้องน้องนิกกี้ แม่ภาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปที่ แปดนะคะ คลิปนี้คลิปที่เจ็ดแล้วนะคะ อุ้ยเร็วนะคะ สารพันเรื่องหวังว่าเพื่อนๆไม่เบื่อพี่ภาไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพและดูแลครอบครัวของเราให้ดีนะคะ <coughs> ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ พี่ภาอยากให้ทุกคน ทำหน้าที่ของพวกเราและทำความดีนะคะ แล้วก็ ดูแลตัวเองและครอบครัวคนที่เรารัก มากๆ สวัสดีค่ะ